ตัวเองตัวเองตัวเอง
คันนี้
ฮะ
คนนี้คนนี้คนนี้
อันนี้
อ๋อคันนั้นคันนั้นเออ
ตัวเองไปดูคันนู้น
ขนาดบอกให้ปล่อย
ปล่อยเบรกคันนี้ให้เนี้ยเออ ของคันลวดครับ อีกแล้วทีมงานสายชิวครับผม ไม่ ไม่ไม่ต้องงัดแรงนะเดี๋ยวไอ้ ปากฉีกเดี๋ยวหลุด
สวัสดีครับโอ้เป็นไง
มาแล้วทีมงานเราโอ้โห
มาทันช็อตเด็ดพอดี
มาแล้วพอดีเลย
เละเบิด
ใส่เกือบโลครับผมเป็นหนังป้อนปล่อยคันนี้ที่ละคันนี้
ตัวเองตัวเอง
ฮะ
อ๋อคันนั้นคันนั้นเออ
ตัวเองไปดูคันนู้น
ขนาดบอกให้ปล่อย
ปล่อยเบรกคันนี้ให้เนี้ยเออ ของคันลวดครับ ของคันลวด
อะไร
ปลาเดิม
อันนี้ว่า
ปลาตัวเดิม
ยี่สกยี่สก
อันนี้อันนี้
มานิน แก้ว นี่
โอ้
อีกแต้มครับเหยื่อยังไม่ได้อันนี้เลย เอาใต้รูปเนี่ย ใต้รูปเนี่ยใต้รูป
ไหนวะคนนี้
โอเค
ขาไม่ได้เอาปลาแฮะ
เอ้าผ้าอยู่นี่
เอาไปก่อน
ตัวนี้ใส่งามเว้ย ใส่สวยเว้ย
อุ้ยเหลืออีกนิดเดียวขาดเลยเนี่ย
ไม่ปลาที่นี่ไม่ต้องงัดแรงนะค่อยๆมาเดี๋ยวมันปากฉีก
เฮ้ย
มันหลุดประจำ
ขาดแล้วค่ะหลุดแล้วค่ะ
นั่นแหละ
เต้งยับ
ตัวนี้ติดปากบนบ่ขาดไม่แต่สีง่าง
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับ ใส่นี่เลย
ใสใสสวย
สวยสวยสวยครับ เอาสวยสวย
ปล่อยมันล่ะใส่สวยกันเลย
ไม้ดัง ไม้ดังครับคนนี้โชว์เนี่ยจับหางน้องจับท้อง เออ
มาจักเลยไป
เออเอาเอา เอาลงเอาลงเพจเขาได้ไหม สวยครับสวย โอเคครับ โอ้แจ๋ว
ยังไม่ถ่ายยังไม่ได้ลงมาถ่ายอยู่เป็นคนอื่นเขานั่นเอง
นี่เขาที่เฮ็ดไอ้นั่งร้านครับถึงเขาที่น้ำมันลงเราจะไปตั้งไว้พูน นะครับผม เอาไม้มา ครับผม ทีมงานครับผม ได้มาส่งเหยื่อพร้อมครับ เอาเหยื่อมาส่งถึงหน้าหมายนะครับเด้อสั่งได้ครับผมสายชิวฟิชชิ่ง นี่ นะครับผม
ยาก
ส่งนานๆหน้าไม้ได้เลย
ควบคุม
โอเคครับผม บรรยากาศยามแลง สวย มันสั่นโพดบ่เสามันนี่ ฮะ
นี่นะเขาตอบเลย
เครื่องบิน
อืม ไม่เงาๆตัดจนสั่นบ่ไหวดิ
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
บนก็เป็น นกครับนกแก้วเลี้ยงนกแก้วมาเอามาบินกัน ครับเขาจะลงหนานี่หนาหญ้าเพราะว่า ช่วงนี้มันน้ำมันลงแล้วมันตกบ่ได้แล้วครับมันต้องตกตีลงไปพุ่นช่องพุ่นครับมันต้องเฮ็ดห่านนะเฮ็ดห่านตีลงไปพุ่นครับผม ครับ งาม น้ำลงเราก็ต้องลงไปตามน้ำ อยู่ข้างบนไม่ได้แล้วตีไม่ได้แล้วต่อไปนี่ เขาแย่ไปเรื่อยมอตะเบิดเขาโยกลงไปเรื่อยมอ ฮะ ไปสิมันหรือ แต่ตัวน้อยๆก็กินเนี่ยเบอร์หนึ่งอะนะ เต็มปากหมดเนี่ย มาอีกหนึ่งแต้มครับผม
อืม
ฝากร้านด้วยนะครับนี่เหยื่อร้านนะครับ
เอ้ย
ทีมงานสายชิวเข้าตอนเงียบกิ๊บ ไซโลด้วยนี่
วันนี้วันนี้ไม่เงียบนะครับ วันนี้
ยี่สกวันนี้ไม่เงียบครับ
ตัวเองก็ไม่ช่วย สักนิดหน่อยอะเอาอันนี้ออก
เข้าไม่ได้เลย
เออ อืม
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋ว
มาอีกแต้ม ต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่อง
อืม
ไม่โวยไม่ไหวไม่เรียกเนี่ยแล้ว
โอเค
ให้ของของเลยอ่ะ
ได้วัดต่อเนื่องครับ หนึ่งห้าเรียบไป ศูนย์จุดเจ็ดครับนี่ใส่งามๆเลย
เกือบแปด
นะครับผม ปลาอ่างเก็บน้ำครับผม ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เกือบ
<laughs>
ตัวนี้ ประเดิมแล้วบอกตัวแรก ข้างไงกูกินเนาะ
โอ้เอาแล้ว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 
เอาอีกแล้ว มาแล้วครับผม
โอ้ปลานิล
มาตักไหม
ตัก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 
เหยื่อหมานครับเหยื่อหมาน ตักเลยหน่อยไงตักรถเสียดายโซ่ที่กิน
ครับ
มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม วัดทีๆเลยครับ
เหยื่อ ร้านสายชิวนะครับ
อ่า
แต่ชิวข้อต่อ
แต่ชื่อเขาต่อเงียบกิ๊บ
เงียบปิ๊บเลยครับ
แต่วันนี้ไม่เงียบครับ
วันนี้ไม่เงียบท่าอยู่นู่น
อันอันอันนี้จะมีทำสูตรนะครับเดี๋ยวจะลงโลโก้สายชิวนะครับเจ้าของสูตรก็คือน้าจักร น้าจักรสายชิว นะครับ อ่ะมีแต้มนำนำใส่ พอดีต้ม
โอ้หลุดมือ
เดี๋ยวมันห่อนกันเราบีบมันห่อนกัน
โอเคครับผม เออสวย เอาเรือมาลงได้แล้วปืน
โอ้ต้องเอารถไปเอาอะ
เดี๋ยว
รถรถกระบะ
โอ้มันสีควาดพี่เลยตัวนี้ มันแรงมาพี่เดียว แม่นนั่นน่ะ
โอ้แตกเลย
ทั้งข้างทั้งข้างไอ้จัง บ่แม่นพลิกพลิกลงแล้วฟันทั้งข้าง บ่เออแม่นนะครับทั้งสั้นล่ะ ในเสามันนะ นี่เหรอเสา
เนี่ยเสา
เสาเหรอ โอ้มัน ใกล้ไปหรือเปล่าคานมันเหรอ
ก็สองอันนี้มันก็ให้สูงจากพื้นยี่สิบเซน เดี๋ยวเราวิ่งขวางอีกตัวหนึง
มันจะมี ทับอันนั้นหรือเปล่าเอาขึ้นมาอีกได้ไหมเดี๋ยวมันจะพวกหญ้าพวกอะไรตรงนี้มันจะคานมันจะชน